สวัสดีครับผม Toy Kitsada นะครับก็ต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานมากสำหรับการถ่ายรีวิวกล้องและอุปกรณ์กล้องนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการเปลี่ยน solution ในการถ่ายวิดีโอใหม่ทั้งหมดนะครับผม วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำกล้องที่ผมนำมาเป็นกล้องถ่ายวิดีโอหลัก ถ่าย vlog ด้วยนะครับ ในตอนนี้ก็คือตัว M50 ตัวนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว EOS M50 นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดู insert กันไปเลยครับ แล้วก็จะมาพูดถึงสเปคและ key feature กันคร่าวๆพอนะครับเพราะว่ากล้องก็มีอายุ พอสมควรนะครับแล้วก็มีช่องอื่นๆเขารีวิวรายละเอียดครบกันไปหมดแล้วนะครับผม เรามาพูดถึงด้านของภาพนิ่งกันก่อนนะครับผม ภาพนิ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้องขนาด APS-C size นะครับ เป็นเมาส์ EFM เนาะ ซึ่งต้องบอกเป็นในๆก่อนนะครับว่าเมาส์ M เนี่ย น่าจะหมดอนาคตกับ Canon เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงทาง Canon จะไม่ได้ พูดหรือไม่ได้ออกมาประกาศว่าเลิกผลิตเมาส์ M แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็สังเกตเห็นได้ว่า Canon ได้มีการพัฒนาการทำ กล้อง APS-C size ใหม่ที่เป็น RFS นะครับ อย่างตัว R7 และ R10 นะครับมาแทนที่เรียบร้อยแล้วแต่ด้วยความเป็นกล้อง APS-C ขนาดนี้แล้วก็เป็น Digi 8นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายนะครับผม เราสามารถ นำมันมาใช้เป็นกล้อง2กล้องรองหรือว่านำมาเป็นกล้องที่ถ่ายในชีวิตประจำวันหรือกล้องที่ เราสามารถพกติดตัวไปไหนมาไหนเพราะว่าขนาดตัวที่มันเล็กนะครับ ส่วนของงานวิดีโอต้องบอกว่าส่วนนี้สำคัญมากพอสมควรนะครับซึ่ง ผม จับตัวนี้มาก็เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยก็คืองานวิดีโอนั่นเองครับถึงมันจะสามารถถ่าย 4K ได้แต่ 4K ของมันเหมือนเป็น 4K ที่มันทำอะไรไม่ได้ครับมันต้องแบบถ่ายนิ่งๆแล้วก็ โฟกัสเอง เพราะว่าถ้าเรา ถ่ายที่ 4K เนี่ยกล้องมันจะไม่สามารถ auto focus โดยใช้ Dual Pixel ได้แต่จะใช้แค่ Contrast AF ซึ่ง Contrast AF เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ มันช้ามากนะครับ ผมต้องบอกตรงๆว่ามันห่วยจริงๆ contrast AF เนี่ย ยกเว้นว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าคุณจะไปตั้งกล้องนิ่งๆ แล้วก็ถ่าย 4K แล้วก็โฟกัสทิ้งไว้อย่างเงี้ย เป็น manual focus นะครับผม มันจะมีก็แม่
นี่เหมียงไงมันเอาหัวเดี๋ยวป๋า โอ้หลายตัว
ไหนพอดู
เอาใจพอ โอ้รถปุ่นอ่ะ
มีนะครับมีเยอะด้วยนะครับ
ปลาซิว
โอ้
มาที่เหมียง
มันมากับน้ำเนาะ
ดู เดี๋ยวก่อนติ๊ก โอ้ติ๊กก็เคย
นี่คือยกยอที่หน้าบ้านเลยนะครับผม
หายังมาใส่กันหน่อยมันตายดิ เดี๋ยวไปเอาถังกันมาใส่ถังขาว
ไหนอยู่ไหนอยู่ตูบ
ปืนตู้ปืนนั่นปืนนี่เลย
เดี๋ยวผมไปเอาถังมาใส่ปลากันนะครับผม ส่วนมากงานของผมในช่องจะเป็น Full HD นะครับที่ 50-60p นะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานในช่องของผมแล้วนะครับ มันก็เป็นกล้องที่ ถ่ายปกติตอนนี้เราทุกคนน่ะ ถ้าพูดถึง งานวิดีโอที่ครอบคลุมที่สุดคุณภาพที่ครอบคลุมที่สุดก็จะเป็นช่วง Full HD นั่นเองนะครับผม ต่อไปเราจะนำกล้องตัวนี้นะครับ ไปทดสอบกันนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับผมซึ่งผมได้ ทำการทดสอบไว้2แบบก็คือ การใช้ไมค์ built-in ของตัวนี้นะครับกับไมค์ shotgun นะครับ เราไปดูคุณภาพเสียงกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ผมทดสอบเสียงโดยใช้ ไมค์จากตัวกล้องนะครับเป็นไมค์ built-in นะครับผม M50 ในปี 2022 นะครับผม การบันทึกเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับที่ทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ไมค์ shotgun นะครับคอนเดนเซอร์นะครับเดี๋ยวแล้วเรามาดูกันว่าเดี๋ยว เสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาติดไมค์คอนเดนเซอร์หัวกล้องนะครับเป็นไมค์ shotgun นะครับ Saramonic V Mic 4นะครับผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะครับ อยากให้ลองพิจารณาการรับเสียงของมันนะครับว่ามันดีไหมครับเวลาเราใส่ไมค์ shotgun นะครับ เดี๋ยวไปดูภาคสรุปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะผมลองโฟกัสก่อน เมื่อกี้ผมไม่ได้โฟกัสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาค สรุปกันเลยนะครับ เรื่องเสียงนะครับผม ต่อมาจะเป็นการ test ระบบกันสั่นของตัวนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าระบบกันสั่นของตัวนี้มันจะเป็นยังไง ตัวนี้จะไม่มีกันสั่นใน body นะครับ กันสั่นที่มันมีจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ซึ่ง มันจะช่วยได้มากได้น้อยเพียงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เป็นการทดสอบการถือถ่ายนะครับ handheld นะครับ โดยใช้ดิจิตอล IS โหมดปกตินะครับ ดูว่ามันจะสั่นมากน้อยเพียงไหนนะครับ นี่ผมเดินแบบปกตินะครับ ไม่ได้เดินแบบย่องนะครับผม ตอนนี้ผมใส่กับ hand grip นะครับ การถือถ่ายเป็นยังไงบ้างครับ โหมดวิดีโอที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นโหมด manual นะครับ คือ เราปรับทุกอย่างนะครับ ทั้ง ISO แล้วก็ Speed Shutter ค่ารูรับแสงด้วยนะครับผม แสงก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับผม พื้นไม่เรียบนะ พื้นจะมี เป็นคลื่นๆอยู่นะครับผม นี่คือเปิด กันสั่นแบบดิจิตอล IS ปกตินะครับ มันจะมีอีกระดับหนึ่งแล้วเป็นระดับ Enhance นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดระดับ Enhance ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดกันสั่นแบบ Enhance นะครับผม ซึ่งจะเห็นว่าจาก มุมเมื่อกี้ 15 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเปิดแบบ Enhance นะครับ มันจะทำให้ภาพแคบลงนะครับ พอสมควรนะครับผม พื้นเหมือนเดิมครับ พื้นเอียงๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ผมเดินแบบปกตินะครับ ไม่ได้เดินย่องนะครับผม ค่อนข้างนิ่งนะครับ ถ้าเราถือแบบ ตรงๆแบบนี้ เดี๋ยวเรา ลองมา แพนกล้องดูครับว่ามันจะเกิดภาพโย้ไหมครับ Rolling Shutter นะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นว่ามี Rolling Shutter อยู่นิดหน่อยนะครับ พอรับได้นะครับ นี่เดินแบบปกติเลยนะครับผม นี่เราจะเริ่มเห็นการเกิดภาพโย้บ้างนะครับผม นี่คือระบบ กันสั่นแบบ Enhance นะครับ จะไป ลองพิจารณาดูนะครับผม ว่าควรเปิดในระดับไหนนะครับ แต่ถ้าเราเปิดแบบ Enhance เราก็จะเสีย ในเรื่องของ ความกว้างของภาพไปนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ ทดสอบการสั่นของกล้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ เรื่องระบบเสียงกับระบบกันสั่นนะครับ ระบบเสียงเนี่ย ความจริงไอตัว M50 เนี่ยมีตัวรับเสียงอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ตรงหัวกะโหลกพอดีนะครับผม สามารถรับเสียงด้านหน้าเนี่ย ผมถ่ายแบบเนี้ยรับเสียงได้ดีมากเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมติดกับ ไมค์ shotgun อยู่นะ ซึ่งถ้าสมมติงบไม่ถึงสำหรับการซื้อ shotgun ดีๆสักตัวนะครับ ก็สามารถใช้ไมค์หัวกล้องไปก่อนได้นะครับผม ซึ่งไมค์ built-in ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ รับเสียงได้ดีนะครับผม ส่วนในเรื่องของกันสั่นนะครับ ผมมองว่า ถ้าเราเปิดกันสั่นแบบปกติเนี่ยคือระบบกันสั่นแบบปกติในการถ่าย vlog นะครับผม ซึ่งมันก็ ใช้ได้ครับ ภาพที่เห็นอยู่ก็กว้างพอสมควรนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ถึงกับสั่นหรือ jerk มากนะครับ ผมลงเท้าหนักนะ ส่วน Enhance คุณก็ต้องไปพิจารณากับ องศาและภาพที่เสียไปนะครับ ภาพที่ได้ก็จะแคบลงนะครับผม แต่ว่าการสั่นมันก็จะ ดีขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ใน ระยะปกติแบบนี้ไม่ได้หมุนเร็วแบบนี้นะ ภาพมันก็จะไม่โยนะครับผม ซึ่ง ถ้าผมจะอธิบายการเกิด rolling shutter เนี่ย ผมแนะนำให้ไปช่องที่เขาอธิบายละเอียดกว่าผมดีกว่านะครับผม ผมไม่อยากจะอธิบาย ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เรามารีวิว M50 นะครับ สรุปของผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์เซตที่ผมใช้เป็นตัวช่วยในการ control กล้องตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปกติถ่าย vlog เนี่ยผมจะต้องมีไมค์ก่อนใช่ไหมครับ ไมค์ shotgun ที่ผมใช้ก็เป็น Saramonic V Mic 4นะครับ1ตัวนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ดีตรงที่ว่ามันรับเสียงข้างหน้าและข้างหลังได้นะครับผม แล้วก็จะมี smallrig นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ผมติดกับ hand grip ไม้นะครับผม ซึ่งเป็นของ Ulanzi นะครับ ตัวนี้เป็น smallrig นะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง M50 ตัวแรกและตัวที่ 2 เลยนะครับ เพราะว่า Dimension ของ 2 ตัวนี้มัน แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผม ถ้าประกอบออกมาแล้วก็จะเป็น solution ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผมต้องบอกว่ามันไม่เบานะทุกคน มันก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่า ผมเอาตัวเนี้ยไปถ่ายเป็นกล้องรองในงานแต่ง แล้ว ต้องบอกว่าทุกคนในงานแต่งคิดว่ามันเป็นกล้องโปรทั้งๆที่มันเป็นกล้อง semi-pro มันทั้งๆที่มันเป็นกล้อง entry level นะครับ แต่ว่า สภาพที่เห็นก็คือมันดูโปรนะครับผม แต่มันสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ในการถ่าย ด้วยกล้องตัวนี้ให้ดูนะครับผม ซึ่งส่วนมากผมจะถ่ายเป็นมุมกว้างนะครับ เอาไว้ถ่ายเก็บแบบบรรยากาศแบบ คนมาหน้าซุ้มเยอะๆ หรือ ญาติเยอะๆเนี่ยที่ระยะ 15 มิลก็สามารถเก็บได้หมดนะครับผม ผมขอสรุปนะครับ M50 เนี่ยรวมไปถึง M50 Mark II ด้วยนะครับ ยังคงน่าใช้อยู่หรือไม่ในปี 2022 นี้นะครับผม ในมุมมองของผมมันเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ แบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่สามารถ ของบคุณพ่อคุณแม่ ได้ไม่มากเนี่ย ประมาณ 10,000 15,000เนี่ยงบประมาณเนี้ยเราสามารถซื้อเจ้าตัวนี้ในตลาดมือสองได้นะครับ ซึ่งผมใช้ ตัวเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างจะ ถูกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 12,900 บาทนะครับ ชัตเตอร์ที่ผมเช็คตอนได้มาก็คือ 4,000 นะครับผม ซึ่งสำหรับช่างภาพอย่างผมเนี่ยชัตเตอร์ 4,000 เนี่ยถือว่าเป็นกล้องใหม่ได้เลยนะครับผม แต่ อย่างที่ผมบอกแหละตัวเนี้ยผมนำมาใช้เป็นงานวิดีโอเป็นหลักนะครับ มันก็เลย ไม่ได้ run ชัตเตอร์ต่อไปมากเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เจ้าของคนเก่าเขานำไปใช้งานวิดีโอหนักมากเพียงไหนนะครับผม แต่ผมก็คิดว่า มันก็คงไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจากสภาพที่ผมเช็คดูหลายๆอย่างแล้วมันก็ยังคงใหม่อยู่นะครับผม และอีกอย่างนึงก็คือมันเป็นกล้องตลาดด้วยนะครับ ซึ่ง มันจะถูกนำมา ขายในตลาดมือสองเนี่ยแทบจะทุกวันเลยครับ ตัวเนี้ยตัว M50 ทั้ง Mark 1 และ Mark 2 นะครับ ความแตกต่างระหว่าง Mark 1 Mark 2 ก็คือ ผมต้องบอกว่าตัว Mark 2 อ่ะมันได้ในเรื่องของการถ่าย Clean HDMI นะครับสำหรับคนที่เอาไปถ่ายไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ มีการถ่ายโดย มีการถ่ายเป็นแนวตั้งด้วยนะครับ ซึ่ง มันจะสามารถกลับวิดีโอให้เลยนะครับ เราไม่ต้องไป rotation อีกรอบหนึ่งนะครับ ในโปรแกรมนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรมากมายถึงขนาดที่แบบว่า เราจะต้องขยับไป Mark 2ซึ่งราคาห่างกันประมาณ 5,000 เลยนะครับ ตรงนี้นี่สำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องว่าตัวนี้ใหม่กว่าตัวนั้นใหม่กว่าหรือ ไม่ชอบตัวเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองพิจารณาดูส่วนต่าง 5,000 นะครับ ผมจะบอกว่า ส่วนต่าง 5,000 นะคุณซื้อ hand grip กับไมค์ตัวเนี้ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลองคิดดูดีๆนะครับผม วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย